พวกเรานะคะเป็นวันครบรอบ สามสิบเก้า ปีวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
และในวันพรุ่งนี้ก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบ
สี่สิบแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ ก็เป็นสถาบันการศึกษานะคะซึ่งก่อตั้งมานานนะคะก็ได้ผลิตบัณฑิตออกมารับใช้บ้านเมือง มามากมายหลายสาขาสายอาชีพค่ะ
ค่ะอย่างที่ท่านจะได้เห็นจากเมื่อกี้นะคะหนึ่งใน มีคณะกรรมการเรานะคะที่มายืนตรงหน้าเวทีนั่นก็มาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งเป็นศิษย์เก่านะคะ
ค่ะแล้วบรรยากาศ ของบริเวณที่ลานกิจกรรมอุทยานการค้ากาดสวนแก้ววันนี้นะคะก็อบอุ่นไปด้วยลูกพ่อขุนตลอดจน ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสำหรับศิษย์รามคำแหงทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ซึ่งเป็นวันของพวกเราเองค่ะเป็นวันที่รวมพลังลูกพ่อขุนนะคะลูกพ่อขุนมารวมกันในวันนี้วันสถาปนามหาวิทยาลัยของเราค่ะ
ค่ะและใน โอกาสนี้นะคะเราก็คงขออนุญาตเข้าสู่พิธีการค่ะ
ในโอกาสครบรอบวันสถาปนาปีที่ สามสิบเก้า มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้มอบรางวัลความสำเร็จแห่งวิชาชีพของศิษย์รามครั้งที่สอง เพื่อเป็นกำลังใจแก่ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาตรีเลืองเดชนรงค์ คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บัดนี้กระผม ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานครบรอบ สามสิบเก้า ปีวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงขอเรียนเชิญครับ
ในนามของจังหวัดเชียงใหม่ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้ผลิต นักศึกษา ที่มีศิษย์เก่าที่มีคุณภาพ ดังที่ท่านอธิการบดี ท่านรองศาสตราจารย์คิม ชัยแสงสุข ได้ เรียนใน conference เมื่อกี้ ผมเอง ได้มีโอกาส ร่วมกิจกรรมของรามคำแหงครั้งนี้ เป็นครั้งที่สอง ในรอบหนึ่งเดือนนี้นั่นก็คือ ในงานกฐินพระราชทาน ของมหาวิทยาลัย ที่วัดสวนดอกพระรามหลวง ผมเป็นผู้แทนผู้การจังหวัดเชียงใหม่ไปร่วมกิจกรรม
ค่ะขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ ณ บัดนี้ค่ะ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิต และพระนางเสือง เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สามแห่งราชวงศ์พระร่วง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นนักรบเก่งกล้า ทรงเป็นนักปกครองที่สามารถ ทรงเป็นนักปราชญ์คิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ มหาวิทยาลัยตลาดวิชาแห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งรับบุคคลเข้าศึกษาโดยไม่สอบคัดเลือกและไม่จำกัดจำนวน ได้อัญเชิญพระนามาภิไธย ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มาเป็นนามมหาวิทยาลัย ทั้งได้สร้างพระบรมรูปประดิษฐานไว้เพื่อเป็นเกียรติ และเป็นที่เคารพสักการะของนักศึกษาและคณาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยนี้จนถึงปัจจุบัน
มหาวิทยาลัยรามคำแหง แหล่งศึกษาลือเลื่องนาม
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นับเป็นวันที่สำคัญยิ่งของประชากรชาวรามคำแหง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเปิดพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงรุ่นแรก ณ บริเวณหน้าสำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัยรามคำแหง จึงถือเอาวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยอย่างเป็นทางการ และได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยขึ้น ทั่วประเทศ ต่อเนื่องกันมาทุกปี